สวัสดีทุกคนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคนขอบคุณสวัสดีครับ วันนี้ก็ใครที่ยังใครที่ไม่ได้ทำงานก็มีเวลานั่งคุยกันนะครับ บางคนก็ เกษียณเรียบร้อยแล้วนะฮะเกษียณอายุ มาแสดงความคิดเห็นกันได้ครับว่า เราคิดเห็นยังไงกับการเมือง ยุคสมัยนี้ นะครับ รักใครชอบใครก็เชียร์คนนั้น <laughs> นะ <coughs> ช่วงว่างๆก็ <coughs> นั่งดูข่าวครับ นั่งดูข่าว นะ ก็ติดตามข่าวเรื่อง แรงงานพม่า ก็ดีนะครับ แรงงานพม่า ช่วงนี้เต้อาชีวะกำลังฮอต